เฮ้ย
อืม
คือเรายินดีปล่อยออกมาสู่โลกกว้างแล้วนะ
คือคุณตามนี่ดูจะชอบมากกว่าโดนัทอีกนะ
เออ
โดนัทว่าเขาสนุกแหละ แล้วงานที่เขาทำอาจจะแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยแบบพอได้ทำอะไรที่มันเออมันแบบไม่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาทำจริงๆในชีวิตเนี่ยเขาก็เลยแบบสนุก
อ่า
เขามีงานทำนะคะจริงๆเขาเขาเป็นพนักงานบริษัท
อ่า ก็เหมือนเขามีงานประจำทำ
เหมือนเหมือนเขาไม่มี
เขามีใช่เราทุกคนแบบอย่างอย่างเงี้ยทุกคนถามพี่ตามไปไหนเราก็แบบ
อ่า
พี่ตามไปทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างในเรื่องของการแสดงเราต้อง coaching เขาไหม
โอ๊ยบอกบอกแต่ทำหรือเปล่าอีกอันหนึ่งเขาเป็นแบบศิลปินหน้าใหม่ก็จะดื้อนิดนึงอะค่ะ
อืม แต่แต่โดนัทคิดว่าเขามี sense แบบทางการแสดงพี่โดนัทคิดว่ายังไงบ้าง
เขาก็จะชอบเล่นตลกแหละ
ค่ะ
เอออย่างแบบเนี่ยเริ่มมีงานคนเดียวอะไรเงี้ยอีเวนต์คนเดียว
อ๋อ
มีแคมเปญคนเดียวนะ
จริงเหรอ
เออไม่ไม่บวกเมีย
เขารับผ่านผ่านพี่โดหรือว่า
ไม่บอกพี่
ก็มีคนช่วยดูค่ะมีคนช่วยดู
ผ่านส่วนตัว
เพราะว่า manage ไม่ได้เหมือนกัน เออก็จะคุยกันยากคือก็จะพยายามแบบเออหาตรงกลางให้แบบไม่ทะเลาะกันอ่ะบางทีเราทำมานานอะไรเงี้ยเราก็อาจจะขี้กังวล
ค่ะ
ส่วนเขาเป็นเด็กใหม่เขาอาจจะ
อืม
เด็ก
แบบบางอย่างอะไรเงี้ยเด็กใหม่ เด็กใหม่น้ำใหม่ new face นะคะ
เอ อ
เขาก็อาจจะแบบไม่ชินกับอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย บางทีเราก็จะชอบแซวเขาว่าโหเป็นโดโดยังไม่กล้าขอเลยอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็จะมีของเขาอะหนึ่งสองสาม
ภูมิภูมิใจในตัวสามีไหมคะ
<laughs> ก็ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ที่เขาที่เขาได้ทำแล้วเขารู้สึกว่าเขาสนุกอะค่ะ แล้วก็เขาจะน่าจะชอบที่เราได้ทำงานด้วยกัน
อืม
อืมแล้วเราแซว
ฮะ
เขาเราแซว
แซวเขาเหรอ
ทุกวันนี้ยังแซวอยู่ไหมแซวไหมแบบไม่
ก็แซวเวลาไปไหนอะเขาก็จะมีคนมาถ่ายรูปเราก็จะแบบอืม
แล้ว
อืม
แล้วอย่างเวลาทำคงทำคลิปเนี้ยมีตีกันแบบจริงๆจังไหม
ไม่ค่ะไม่ไม่
แล้ว
อันนี้เขาคุยอะไรกันอะ
ไม่
หวยงวดที่ออก
<laughs>
อ่า อยาก
หวย
มี
รู้อยาก
ซื้อ
ไหมมี
รู้อยาก
หรือยัง
ไหมไม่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 
รู้อยากรู้
เออ
ตีกันเลยไม่มีแบบไม่มีแบบ
ไม่ไม่ตีกันก็มีอาจจะมีเถียงกันบ้างเล็กน้อย อย่างเขาชอบสไตล์นี้โดนัทอาจจะชอบอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อ่า ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตมันมีต่างกันอยู่ด้วย
อืมคือทั้งสองคนจะไม่ไม่เราไม่ค่อยเหมือนกันเลยอะจริงๆ
อืม
แต่ว่าเพราะงานโซเชียลมีเดียทำให้เราต้องแบบเหมือนทำงานด้วยกันตอนนี้ก็เลยต้องมีกฎเหมือนกันค่ะว่าเวลาที่เพราะเราทำงานในโทรศัพท์เยอะใช่ไหมคะตอนนี้ก็มีกฎว่าแบบเออเวลาที่เรากินข้าวก็ไม่เล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเออก็ต้องมีเวลาได้ออกไปกินข้าวด้วยกันหรือได้ทำกิจกรรมด้วยกันอะไรเงี้ยจะพยายามไม่ได้โฟกัสอยู่เฉพาะโซเชียลมีเดีย
อ่า อืม อืม อ่า
เออ
อืม
ตั้งเป็นตั้งเป็นกฎของครอบครัวเลยไหม
แสดง
ตอนนี้ตั้งเป็นกฎค่ะแบบซีเรียสว่าจริงจังว่าถ้าเกิดเวลากินข้าวอ่ะแบบไม่เล่นโทรศัพท์
ฮะว่า อ่า อ่า ไม่ได้ภาษา
เออแสดงว่าเคยมีปัญหากับการที่
ไม่มัน มันเยอะแล้วพอเดี๋ยวนี้ค่ะมันย้ายมาทำงานในโซเชียลอ่ะ
เออ
เออ
ตรงนั้นว่ามือถือมันเป็นสิ่งสำคัญมากเราไม่ต้องเปิดทีวีอ่ะทุกอย่างอยู่ในมือถืออ่ะเออมันก็เลยรู้สึกว่ามัน
อยู่ในมือถือ
มันก็มาเอาเวลาของเราไปเหมือนกันก็เริ่มเริ่มจะทำมันอย่างเนี้ยกันมาตั้งแต่เอ่อก่อนปีใหม่
อืม
ซึ่งก็ก็ดูประสบความสำเร็จหรือบางทีอย่างเงี้ย พอได้ทำงานด้วยกันนะมันก็กลายเป็นเราคุยกันน้อยลงพอนั่งอยู่ในรถบางทีก็แบบไม่พูดอะไรกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะ เออ
คุณสามีลืมตามาอย่างแรกที่บ้านก็จะพูดว่าวันนี้เราต้องถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มต้องมีการตกลงกันว่าเออเฮ้ยเราวันนี้เราคุยกันหรือยัง
เออ อ่า
เรื่องแบบสัพเพเหระเอ้ยเราถามกันหรือยังเราก็จะพยายามถ้าเราลืมเราก็จะถามเขาเขาก็จะถามเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
กลายเป็นสามีติดคอนเทนต์แบบทำคอนเทนต์มากกว่าเรา
ติดมากติดมากเอาจริงๆติด
ดีมาก
ไฟแรง
มากติดเขาสนุก
อืม
อ๋อ
แต่เรามันแบบคนอยู่ใน
คนทำ
เรา
มันทำมันอยู่มาตั้งนานแล้ว
เราอยู่มานานแล้วเนาะ
เออ
ว่าเออเราก็แบบจริงเหรอหรือบางทีเงี้ยเราแบบเออเราก็แสดง
แต่เหมือน
นึกภาพออก
ตลอดเวลาเราก็ยังต้องแบบ
แต่เหมือนเราก็เล่นกับเขานะ
เราเหนื่อยนะ
แสดง
เล่นกับเขาเหมือนคลิปแบบขอแบบลูกขอโทษหรืออะไรเงี้ย
เออ ก็ต้องทำกับเขาค่ะไม่งั้นเขาก็จะไม่หยุดจริง
เออ
เขาไม่หยุดในการที่จะแบบ
เออ
เราต้องถ่ายแล้วนะเมื่อวานเราก็ชวนถ่ายแล้วเมื่อวานไม่สำเร็จเพราะว่าตรงนั้นเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
ค่ะเลย
เออ
มีเรียกค่าตัวเพิ่ม
เออเนี่ยเราก็ดู
เขาเหรอคะ
ใช่
เออต้องได้น้อยกว่า
โอ้
เขาได้น้อยกว่าเราเขาก็เขาก็มี rate ของเขา
อ๋อ
ในในการทำงานเขามีเขามี
เอาเป็นเหล็กของเขาเลยเหรอ
rate ของเขามี
เออ
rate ของเขาอยู่
หรือว่ามีมีวางแผนบำบัดสามีกับการติดคอนเทนต์ติดโซเชียลไหม
แล้ว
โหคงไม่ถึงขั้นบำบัดอะค่ะแต่ว่าเนี่ยโดนว่ามันต้องต้องมีกฎเหมือนกันอะเพราะอย่างที่บอกว่าโซเชียลมีเดียมันมันใช้เวลาไปกับโทรศัพท์อะมันทำให้เราใช้เวลากับโทรศัพท์เยอะค่อนข้างเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ก็ดีเพิ่งได้มีทริปไปด้วยกันก็รู้สึกเออมันได้แบบได้ทำกิจกรรมด้วยกันได้อยู่ด้วยกันบ้างก็โอเคไม่ใช่แบบ
อืม
ไปทำคอนเทนต์อีกไหม
โลกอยู่แต่ในทำทำโอ๊ยก็คือเหมือนการลืมตามาโดวันนี้เราต้องถ่ายคอนเทนต์เออเราก็แบบ
เขาไปทำคอนเทนต์อีกไหมไปเที่ยว
โอ๊ย
อ๋อเขาไปรันตอนนอนมา
เขาตลอดตลอดก่อนนอนเขาก็ต้องดูแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะทำอะไรดีเขาจะให้เมียเขาทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แพลนแพลน
อ่ะแล้วนอกจากนี้มันจะมีกฎของความรักอะไรไหมอย่างเช่นแบบอาทิตย์หนึ่งต้องกินข้าวดินเนอร์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออพยายามค่ะพยายามจะให้แบบมีเวลาด้วยกันอย่างวันเนี้ยก็เดี๋ยวเขามารับก็เลยโอเคเดี๋ยวกินข้าวกันอะไรเงี้ยพยายามจะแบบให้มันมีเวลาของเราคือเราไม่มีลูกด้วยไงกิจกรรมที่เราจะทำด้วยกันมันเหลืออยู่ไม่กี่อย่างตอนนี้มันก็กลายเป็นการที่เราทำโซเชียลมีเดีย
อืม
แล้วเราก็ยังต้องแบ่งปันเรื่องส่วนตัวอีกในโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย
เออ
ไอเรื่องความใส่ใจหรือเวลาที่มีให้กันอะมันมันสำคัญ
อืม
มากๆก็พยายามรักษากฎนี้ให้มันสำเร็จ
ค่ะ
อย่างแผนมีลูกพี่โดยังอยาก
โหยไม่ไม่ทัน
ไม่เลย
ไม่เปลี่ยน
ไม่ไม่น่าใช่ไม่น่าแล้วอะค่ะ
move on แล้วจากเรื่องการมีลูก
อายุมันไม่ได้ <laughs> ใช่
ไม่ได้
แต่บางคนห้าสิบหกสิบ
แล้ว
เออเขายังมีนะ
เขาก็ยังมีนะ
เออคือมันพับ
เออ
ไม่ไม่ได้หมายถึงว่า
โปรเจกต์เลยเหรอคะเพื่อมันจะแบบ
เผื่อ
เออ
ทำให้เรากับสามี
มันจะมาใช่ไหม คือทุกวันนี้รู้สึกว่าโลกมัน มันเปลี่ยนไปอะค่ะ แล้วเราก็ดูแลที่บ้านเราทั้งเราทั้งสองคนเราก็คุณตาก็ยังอยู่ที่บ้านเนี่ยวันนั้นก็ยังดูแลที่บ้านอยู่เรารู้สึกว่าเราโฟกัสชีวิตคู่เราแล้วก็โฟกัสที่บ้านเราก็ happy แล้วแล้วก็มีน้องหมามันก็เติมเต็มอะค่ะอืมก็รู้สึกดีนะ เราก็ยังคุยกันเลยว่า ถ้าเรามีลูกเราคงไม่ได้ไม่ได้ใช้ชีวิตอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่มีลูกมันก็เติมเต็มอีกแบบนึงไงแต่ว่าวันนี้เราก็คือเออมันก็เติมเต็มให้กันละไม่งั้นลูกก็ต้องเกิดมาแล้วทำคอนเทนต์อีกนะ
เออ
สงสาร
พ่อติดคอนเทนต์
เออเขาติดคอนเทนต์เขาติดคอนเทนต์นะ
เพราะพ่อติดคอนเทนต์นะเออ
อะไรครับเนี่ย
เพื่อเพื่อจะมีผู้ช่วยถ่าย
เออลูกอาจจะต้องแบบว่า
ผู้ช่วย
ลูกอาจจะต้อง
ลูกอาจจะมาช่วยพ่อถ่าย
ลืมตาปุ๊บต้องทำคอนเทนต์เลยนะ
ไปเลย
เออ อยากให้เขาเกิดมาเลยให้เขา
แต่เราแต่เราเก็บไข่ไว้ไหมเผื่อแบบอยู่ๆแล้ว
ไม่เก็บเลย เออโดนัทคือ
ผมไม่เก็บเลยไว้เลยเผื่อไว้
คือแบบธรรมชาติมากค่ะ ก็คือ มีคุยกันแบบเออบางบางทีแบบ เออแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอืม
เผื่ออนาคต ไม่
อืม
ไม่ไม่ดีกว่าใช่
ดีกว่า อืม
ก็โฟกัสที่เราสองคนก็มีความสุข
อ่ะอย่างล่าสุดเปิดตัวเป็นคณะกรรมการ
นะ
เอเอ
เอเอ
ใช่ไหม
ค่ะ
พร้อมพร้อม
ก็
พร้อมขนาดไหนคะ
แค่ไหนสำหรับ
เออก็
ความพร้อมของเราเนี่ย
พร้อมแค่ไหน
เออ
คือโดนัททำ เอ เอฟ ตอนซีซั่นสิบอะค่ะ ก็พอครั้งเนี้ยที่เขากลับมาเป็น New เอ เอฟ เนี่ยอ๋อตอนที่เขาติดต่อมา เราก็แบบไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนึงเลยก็ต้องขอบคุณทีม เอ เอฟ แล้วก็พี่บอยมากๆค่ะ ว่าเขาอยากให้ทำแล้วก็เหมือนอยากให้เราอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เออโดนัทเองก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่เรารักการแสดงมากอะแล้วเราก็ทำงานในวงการมามานานอะไรเงี้ย เราก็อยากเห็นอยากเห็นแบบคนใหม่ๆเกิดขึ้น เราก็อยากเห็นพัฒนาการของเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าโอ้น่าจะสนุก
งั้นแสดงเอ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 ครั้งนี้มันจะไม่ได้แค่มุ่งเรื่องการร้องเพลงอย่างเดียวจะมี part ของ
ก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเป็นเป็นเหมือนเราเป็นฝึกศิลปินขึ้นมาค่ะร้องเต้นแล้วก็แสดง
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
พี่พี่โดกดกดดันไหมอะครับเพราะว่ามันก็เป็นรายการค่อนข้างใหญ่แล้วก็คนจับตามองเยอะ
ก็กดดัน
อืม
ว่า
อุ๊ยโทษ
จะพูดรู้เรื่องไหม <laughs> ก็จะก็คือก็กดดันแหละ แต่รู้สึกว่าสนุก
เออ อืม
มากกว่าค่ะ แล้วก็เออพอเป็นกรรมการออดิชั่นมันก็อาจจะไม่ได้แบบว่า มันจะยากตรงที่คัดเลือกคนนี้แหละ แต่ความสนุกของมันก็คือ เราไม่ได้มองหาคนที่เก่งที่สุดนะคะ
อืม
เรามองหาคนที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองเพราะถ้าเกิดเก่งแล้วอะเราก็ไม่รู้ว่าจะให้เขามา
พัฒนาต่อได้ พัฒ พัฒนาอะไรได้
มาทำอะไรในบ้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็อยากให้คนสมัครกันเข้ามาเยอะๆค่ะ บางคนนะอาจจะรู้สึกเอ้ย เราแสดงได้แต่ร้องเต้นไม่ได้ ไม่เป็นไรมาดูก่อน เพราะว่ากรรมการเซตแรกนะคะ กรรมการออดิชั่นเนี่ย แต่ละคนก็จะมีจุดเด่นคนละแบบกัน แล้วโดนัทก็เชื่อว่าเราก็จะมองคนละแบบ โดนัทก็คงจะไม่เลือกเพราะว่าคนนี้ร้องเพลงได้แบบสุดยอดพลังเสียงอะไรเงี้ย
เอ่ อ
โดนัทก็คงจะโฟกัสที่เรื่องเรื่อง acting
การ performance อะไร
แล้วเราพร้อมรับ
ใช่
ของเขาไป
กับ ดราม่าไหมเพราะว่าทุกวันเนี้ยอะไรก็ดราม่าอันหนึ่งอันสองนิดเดียวก็ดราม่าแล้ว
<laughs> ใช่ เข้าใจมากๆเลยค่ะ ก็เปิดใจเออโดนัทว่าเปิดใจแหละ
ค่ะ
เรื่องงาน
แล้วก็เอออยากดู
ได้ได้
ตอนนี้อยากให้ออดิชั่นเสร็จแล้วอะอยากข้ามไปแบบเข้าบ้านอยากรู้ว่าใครจะอยากรู้ใครจะเออมามาร่วมซีซั่นนี้กับเรา
เข้าบ้านเลยเนาะ
แสดงว่าจิตกรรมการก็ต้องแข็งมาก
บ้าง ก็ตอนนี้ก็เออนัดจิตแพทย์เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห ถึงขั้นนั้นเลยเหรอพี่พี่โด
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมไม่หรอกโดนัททำงานเดี๋ยวนี้งานจริงๆเราต้องยอมรับมันอยู่ในโซเชียลแม้แต่ข่าวถูกป่ะคะมันอยู่ในโซเชียลมีเดียทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องรู้จักวิธีที่จะจัดการกับมันอะเออแล้วก็เรารู้สึกว่าเออเราก็ทำใน
อืม
part ของเราให้มันดีที่สุดดราม่ามันก็ต้องเกิดบ้างเป็นธรรมดาก็เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เหมือนเหมือนแค่ เหมือนแค่เปิดตัวคนก็แบบดราม่าว่ามันมีกรรมการที่เหมือนแบบเน้นเรื่องเสียงน้อยน้อยอะไรอย่างเงี้ยเออการเออ
หรอคะ อ๋อไม่ได้ทำไม่ได้ทันอ่านเลยไม่เป็นไรรอดูก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดสินรอดูก่อน
<laughs> อย่าเพิ่งดราม่า เออ
ใช่ไหมรอดูก่อนเพราะว่าเอ่อโดนัทพี่มอสพี่หวานแล้วก็คุณเชนใช่ไหม
เจเจเจ
เอ่อ
เจปอน
พี่เจด
อ๋อแล้วก็มีเจดแล้วก็มีคุณเจดเอ่อโดนัทว่าแต่ละคนก็มีความมีความ
โดดเด่น
ถนัดคนละแบบ
เออ
ใช่แล้วก็เออเราก็ฟังได้คนร้องเพลงเก่งเราก็นึกออกเออใช่ไหม
เออเราก็รู้แล้วว่าเราก็ฟังเพลงเป็นเนอะเออเราก็ฟังเพลงเป็นเออ
ก็นึกออกว่าร้องเพลงได้ เออก็เลยคิดว่าน่าจะทำได้อยู่ค่ะก็
เออ
เออ
อย่างอย่างที่บอกอะว่าเรามองหาศิลปินใช่แล้วเรามองหาคนที่พร้อมจะพัฒนาไปกับเราแล้วก็อย่าลืมว่าเรามี Be On Cloud ด้วยรอบนี้ค่ะโดนัทว่ามันน่าจะสนุกแหละ
กลับมาเรื่อง
อ่ะกลับมาเรื่องงานวัน
เรื่องงาน
กลับมาเรื่องงานหน่อย
นี้มาร่วมงาน
ถามเรื่องงานให้เขาหน่อยหนึ่ง
เมื่อกี้ลืม
<laughs> นี่แหละที่ที่คุยกันเมื่อกี้
โอเคกลับมาเรื่องงานค่ะ
เมื่อกี้คือเรื่องนี้แหละ
ก็ อยากเออโดนัทว่ามันเป็นปีเริ่มต้นปีที่ดีนะคะที่เราแบบว่าเราเราเริ่มเห็นกิจกรรมอะไรอันนึงอะค่ะที่โดนัทแบบคุยกันเล่นเสมอกับสามีก็คือกรุงเทพอะมีกิจกรรมให้ทำน้อยเราไม่รู้จะไปไหนกันเราก็ไปห้างมันมีแค่ห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็รู้สึกว่าเออเริ่มต้นปีนี้มันก็มีอีเวนต์อะไรที่สนุกเกิดขึ้นมาให้ให้เราได้มาเที่ยวกันนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกมันจะไม่ประสบความสำเร็จเลยถ้าเกิดว่าเราขาดผู้ชมค่ะก็เลยอยากจะชวนให้มาดูค่ะ Bangkok Design Week และส่วนหนึ่งของ Bangkok Design Week นะคะก็คือการที่คปภ.นะคะเขาจัดคปภ.นะคะเขามีการจัดทำแผนผังของ Street Art ขึ้นมานะคะเพื่อเพื่อจะทำให้เราเนี่ยมาเที่ยวในชุมชนแล้วก็ง่ายขึ้นซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แค่นี้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
พี่โดพี่โดถ่ายรูปนิดนึง
กล้องนี้นะคะ
เอากล้องหน่อย ได้
ใคร